สวัสดีครับ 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 ผมพี่โจนะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทย คนพม่า คนกัมพูชา และชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ เนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ ผมได้ดำเนินการเรื่องของการทำใบโสดและมาทำการจดทะเบียนสมรสนะครับนะ จะมาอ่านคำถามพี่เขาก่อนนะครับเนาะก็ คำถามพี่เขานะครับเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่า ตามกฎหมายเขาจะต้องไปจดที่อำเภอ นะครับแล้วก็ โอน จะ จดทะเบียนรถก็ต้องไปที่ขนส่งโอนที่ดินก็ต้องไปที่กรมที่ดินเจ้าตัว เจ้าของตัว เจ้าตัวนะครับ ต้องไปเซ็นเอกสารแสดงตัว ตัวจริงครับ คุกนะครับ นะครับเนาะก็เดี๋ยวผมแปลคร่าวๆแล้วกันว่า ถ้า ดำเนินการเรื่องของการโอนทะเบียนนะครับตัวเจ้าตัวต้องไปอันนี้มอบอำนาจได้นะครับสองถ้าไปกรมที่ดินนะครับต้องไป เซ็นเอกสารที่กรมที่ดินนะครับเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามอบอำนาจได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมขอข้ามไปไม่ตอบละกันทีนี้มาเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าเขาอาจจะพี่เขาอาจจะหมายความว่าไม่ต้องมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ การจดทะเบียนสมรสของผมเนี่ยหมายความว่าไงหมายถึงว่าตัวผมเองอาจจะทำใบโสดมาจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าสัญชาติพม่ากัมพูชาจีนนะครับอเมริกาหรือต่างชาตินะครับก็คือ ผมจะทำใบโสดตัวนี้นะครับหรือว่ามอบอำนาจแทนกันได้นะครับทีนี้ทำการแปลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวนะครับต้องมาเซ็นเอกสารต่อหน้าเจ้าหน้าที่ นะครับหมายถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยครับไม่มีมอบอำนาจไม่ได้นะครับนะเจ้าตัวหมายถึงว่าคู่สมรสเนี่ยไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายชายทั้งฝ่ายหญิงนะครับ ไม่ว่าคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติต้องมาเซ็นเอกสารในทะเบียนสมรสด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ นะอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าเจ้าตัวมาเซ็นนะครับ ไม่มีมอบอำนาจนะครับใบทะเบียนสมรสไม่มีมอบอำนาจแทนกันนะครับเจ้าตัว นะครับไม่ว่าคนไทย หรือว่าชาวต่างชาติต้องเซ็นเอกสารเองนะครับมอบอำนาจแทนกันไม่ได้นะครับนะทีนี้รูปที่ผมลงเนี่ยนะครับนะ อันนี้เป็นที่สำนักงานเขตในกรุงเทพนะครับนะถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาเรียกอำเภอก็ต้องไปเซ็นเอกสารที่อำเภอนะครับต้องเซ็นด้วยตัวเองนะครับนะอันนี้ทุกคู่นะครับเซ็นด้วยตัวเองทั้งนั้นนะครับนะผมจดมาเป็นร้อยคู่หลายร้อยคู่เนี่ยก็ถามทุกคนได้เลยนะครับว่ามาเซ็นด้วยตัวเองไหม นะครับนะก็อันนี้ผมขอตอบพี่ว่ามาเซ็นทุกคู่นะครับเอกสารทะเบียนสมรสนะครับส่วนไอ้คำว่าคุกของพี่เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับพี่คุกคืออะไรหรือยังไงนะครับหรือว่าผมทำผิดกฎหมายมาตราไหนนะครับ เป็นคดีความอะไรนะครับขอให้พี่เนี่ยให้มันกระจ่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนมาคอมเมนต์ของผมแล้วเนี่ยมาดูแล้วเนี่ยจะเกิดความสงสัยนะครับนะ ถ้าปลอมแปลงเอกสารทางราชการถ้าผมปลอมแปลงนะ ครับในใบโสดเนี่ยแล้วมาทำการจดทะเบียนเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยจะมีโทษจำคุกเป็นคดีอาญานะผมบอกไว้เลยเป็นคดีอาญาซึ่ง คดีอาญาเนี่ยยอมความกันไม่ได้ นะครับผมทำผิดเนี่ยมันเป็นคดีอาญายอมความกันไม่ได้ไม่ใช่คดีแพ่งนะ มีโทษจำคุกแต่6เดือนถึง5ปีนะครับปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือประมาณเนี้ยนะครับตัวเลขนี้ผมไม่แน่ใจแต่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โทษจำการปลอมแปลงเอกสารทางราชการนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนนะครับ ถึง5ปีนะครับเป็นคดีอาญาซึ่งยอมความกันไม่ได้นะครับโทษปรับก็คือตั้งแต่10,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะหรือ 100,000 เนี่ยแหละนะครับตัวเลขนี้ผมอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเนาะอาจบางทีผมอาจจะจำตัวเลขไม่ได้นะครับ นะครับทีนี้ ผมให้ข้อกฎหมายพี่ไปละนะครับความรู้ทางพี่ไปละนะครับทีนี้ ไอ้ความหมายของคำว่าคุกของพี่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะแสดงความคิดเห็นมาเพิ่มมาอีกหน่อยละกันนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรตรงไหน นะครับนะ ถ้าผมทำผิดกฎหมายนะครับนะพี่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบได้เลยนะครับ เนาะถ้าผมทำผิดปุ๊บเนี่ยนายทะเบียนนะครับนายอำเภอก็มีความผิดด้วยนะครับเพราะเอกสารมันปลอมนี่ถูกต้องนะ นะครับแต่ตรงนี้พี่อาจจะมารบกวนมาตอบคอมเมนต์ต่อละกันนะครับนะว่ามันผิดกฎหมายอะไรคุกเรื่องอะไรนะครับ เนาะ นะครับเพราะว่าการปลอมแปลงเอกสารทางราชการเนี่ยอันนี้คุกแน่นอนนะครับพี่ นะครับเนาะอันนี้มันยอมความกันไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าคดีแพ่งเนาะคดีแพ่งมันเรียกค่าเสียหายได้ นะครับก็มาตอบให้ชัดเจนหน่อยนะครับอันนี้ผมทำคลิปมาตอบให้แล้วนะ แต่ว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าผมทำผิดตรงไหนนะครับไอ้ที่พี่บอกว่าคุกเนี่ยนะครับที่พี่เตือนผมเข้ามาเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่เป็นคำ เขาเรียกคำเตือนละกันเนาะแต่ว่า พี่ขอแจ้งรายละเอียดให้เพิ่มผมให้ผมนิดนึงนะครับว่าคำว่าคุกของพี่เนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับผมตรงไหนแล้วผมทำตรงนี้มันจะติดคุกตรงไหนนะครับติดคดี ศาลอะไรแพ่งหรืออาญาหรืออะไรที่เนาะ ศาลเยาวชนศาลครอบครัว นะครับพี่บอกรายละเอียดให้หน่อยนะครับนะ คนที่มาจดกับผมเนี่ยนะครับนะที่ ผมได้รับโอกาสได้ดูแลทางทำการทำใบโสดและมาจดทะเบียนสมรสเนี่ย ทุกคนก็จะรู้เลยครับนะว่ามาเจอตัวผมมาเซ็นเอกสารจริง ๆ มาอะไรจริง ไม่มีการเมคไม่มีการปลอมแปลงนะครับเนาะอ่ะก็หากคลิปนี้นะครับ ผมเองจะไม่ลบหรอกครับนะทุกคลิปที่เข้ามาเนี่ย ผมจะมาตอบคำถามให้ทุกคลิปนะครับ ไม่มีการลบแน่นอนนะครับไอ้มีแต่ข้อดีข้อดีอันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะครับนะไอ้คลิปไม่ดีผมลบอย่างเดียวลบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับนะผมก็มาตอบคำถามให้กระจ่างนะครับเนาะเผื่อบางคนเขาเข้ามาดูแล้วเนี่ยไว้ว่า ผมมาตอบชัดเจนนะครับ ไม่ชัดเจนก็ถามมาใหม่ ผมก็ทำคลิปตอบให้นะครับ นะ ไอ้ส่วนตรงไหนไม่ชัดเจนพี่ก็ ถามเข้ามาใหม่ แล้วผมจะทำคลิปมาตอบละกัน นะครับเนาะก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ดูคลิป นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ